สวัสดีค่ะ มาพบกับ maemhor sophia ไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่า เขารู้สึกผิดบ้างไหมที่ทำกับคุณแบบนี้อะไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้าง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่โอเคสำหรับคุณ หรือว่ามันไม่ถูกต้องสำหรับคุณก็ได้นะเราสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเสียอกเสียใจกันไปนะคะนะแต่ถ้าคนไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาเลื่อนผ่านได้เลยค่ะนะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เขารู้สึกผิดบ้างไหม นะ ที่ทำกับคุณแบบนี้นะคะ อุ๊ปส์ ก่อนอื่นนะคะขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ Ten of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles The Strength คุณนะ คุณเป็นคนที่แบบ เต็มร้อยอะ พลังงานของคุณนะเต็มร้อยไม่ว่าจะคบกับใครหรืออะไรกับใครเนี่ยคุณจะเต็มร้อยกับเขานะคุณจะดูแลแม้กระทั่งว่าคุณจะเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่ <coughs> นะคะคุณจะดูแลเขาอย่างดี นะ take care อย่างดีนะคะแล้วคุณเนี่ย เป็นคนเก่งนะเป็นคนแกร่งคนหนึ่งแต่กับเรื่องความรักเนี่ยคุณยอมอะ นะคุณยอมให้กับคนรักของคุณขอให้รักเถอะฉันยอมทุกอย่างนะไม่ว่ายังไงก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะถามว่า <coughs> ขออภัยค่ะ จะถามว่าสถานการณ์แบบที่ผ่านมาเนี่ย มันอยู่ในจุดที่คุณต้องจำยอมไหมมันอยู่ในจุดที่จำยอมบางครั้งบางเรื่องนะคะมันก็แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรืออยู่ในจุดที่แบบ อึดอัดเหมือนกันเตี้ยอุ้มค่อมเหมือนกันนะคะพลังงานที่เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะจะมีธาตุดิน นะคะ และธาตุไฟค่ะ ไปกันต่อนะคะขอดูพลังงานของเขาค่ะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร Queen of Cups Chariot Six of Pentacles เขามีความกังวล เขามีความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์เขามีความกังวลเกี่ยวกับความรักเพราะอะไรเขารู้สึกว่าความรักหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องแบบเกิดจากการแย่งชิงกว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยมันค่อนข้างที่จะยากแต่เขาก็พร้อมที่จะมุ่งมั่นนะแต่เผอิญเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ balance ความสัมพันธ์หรือ balance เวลาไม่เป็นสักเท่าไหร่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีความกังวลแหละนะคะ ที่เห็นเลยจะมีธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหม ที่ทำกับคุณแบบเนี้ยไม่รู้แหละแบบไหนอะแต่แบบที่เราแบบไม่โอเคอะนะ เขารู้สึกผิดบ้างไหม Seven of Wands King of Wands Three of Pentacles Seven of Swords The Moon รู้สึกค่ะ เขารู้สึก นะแต่ไม่พูดไม่จานิ่งอึ้ง แต่ละครั้งนะคะเขารู้สึกค่ะแต่เขาก็เก็บเงียบเขาไม่พูดนะคะคือคนคนนี้คือแบบอาจจะเป็นคนที่แบบ พูดอะไรไม่ค่อยคิดนะคะแล้วก็อาจจะพูดอะไรที่แบบ บางทีอะพูดไปแล้วแล้วแบบเฮ้ย ฉันไม่น่าพูดเลยแต่พูดไปแล้วแต่ก็ไม่ได้มาแก้ตัวนะแต่ก็ไม่ได้มาแก้ตัวเพราะคนคนนี้แบบ ไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยแบบ พยายามที่จะเก็บเงียบมากกว่านะคะแล้วคนคนนี้เป็นคนคิดเยอะ คิดเยอะคิดเยอะนี่ไม่เกี่ยวกับตัวเองนะเกี่ยวกับคุณคิดเยอะว่าคุณจะอย่างนั้นจะงี้จะงี้จะงั้นอะไรเงี้ย คือ จินตนาการสูงจินตนาการเก่งนะคะถามว่าเขารู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดค่ะ แต่ก็ไม่ขอโทษแล้วก็ คือ รู้สึกแหละ แต่ไม่แสดงออกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกผิดนะนู่นนี่นั่นกลัวฟอร์มมันจะหายนะคะเอาล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะตรงไม่ตรงยังไงมาเม้นกันตรงนี้ค่ะนะคะแต่ถ้าเรื่องราวมันไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะเอาแบบ story ที่มันใกล้เคียงกันนะคะถ้า story แตกต่างกันเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะเอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ